พบกับช่องทีลาปียาแฟมิลี่นะ
น้องกีฬาปียะแฟมิลี่
พบกับรายการแกล้งคนนี่เลยมื้อนี้เป็นวันเกิดไปเนี่ย
โอกาส เออ เกิดเอื้อยตี้นะวันเกิดเอื้อยตี้แม่ของน้องผุดนะก็เป็นเอื้อยของขาพระเจ้าทั้งสองเนาะ
มันเกิดของแม่เฮาเนาะ
แมน
เออ
มื้อนี้เฮาสิแกล้งเราให้พุดกับตี
แต่ว่าเถียงเถียงกัน
เถียงกันเฮ็ดคือเถียงกัน เฮาจะเบิ่งหน้า reaction เขาเลยว่าสิเป็นจังไดแต่เราเราสิเป็นจังไดคนในงานในวันเกิดนั่นเลยจะเห็นให้พุดนะว่าแบบ สิว่าจะได้ว่าแบบคือพานคือหยังแหละกัน
คือตีแบบมาตีเฮาว่าตามกันนะแบบ
แมน
เออ
แล้วไปไหนต่อไปติดตามคลิปเอา
โดย
ไปก็เด้อ
พูดเด้จะทิ้ง
อาถ่ายห้อง
ได้ใช้ละเค้กค่ะคือบ่มาจากถ่ายรูป
อาจจะไหนก็ได้อ่ะ
ไปเออนะพูดกันเด้อ โอเค
มาแล้วมาแล้วเจ้า
อ๋อมันบ่มาสุด
ดีดี ดี นะ
เอา
เจ้ามาของอีโอ้ยนี่ไงแม่ที่ใส่แค่
พุดพุด แม่จะลงโทรศัพท์เราก่อน แม่จะลงโทรศัพท์เราก่อน
เจ้าไม่
อาจจะตีกันละวะท่านนะ
เจ้าเนี่ยต้อง เจ้าเมือไป
ขอโทษเลย ขออภัยกล่องหมดแดง อะไรไม่ได้ใช่ไหม
เซมสายสักจะยืมไหม
เกี่ยวเมื่อไป ไม่ยัง ไม่ แม่ไม่อยากเล่นโทรศัพท์เจ้า
เป็นอย่าง เอาต่ำกันนะ
เมื่อก็รู้เรื่องเมื่อเลย
เตรียมเตรียมบอกเราเตรียมเลย
เด้เนี่ยกินนี่มาพี่ปลาหมึกสิลูกนี่เจ้าเราไปออกไปนัดเด้
ไหนเบลเราจะเห็นงาน เอิดนัดก่อน
กิน เจ้าแข่งกับมึงอะ มาเห็นยังสิเจ้า มาเห็นยัง มาเห็นยัง กินข้าวดิ ตบหูไปเห็นยัง
มันเกิดแม่กันที่สี่สี่สมัครคีกันละวะ
กินข้าวนี่จะปีนโป่ง ปีน
เออเจ้า
ตีกระโดดลูก โอ้ยจะไปทำแตกแล้ว ทำแตกนี่ปิ้งปลาหมึกมากินนี่ ไอ้นัดเด็
ยังบ่มาซ้ำเลยนะ
เออนัดเด็
Birthday to you สะพายสะพาย แสดงเนียนหลายบทแสดงเนียนหลาย
Happy birthday
เค้กจากลูกสาว
Happy birthday to you
อ้าวอันนี้นับไปมองกันในมองไฟเนี่ยมันจึงเห็น
นับไปมองไฟ
เอาไปมองไฟหน่อยน้อย
เค้กเอาไม่เด้อเค้กเอาไม่เด้อนี่
หมากไหมไม่ได้ใส่เค้ก เค้กเค้กเอามามา อยากแห้ง
เสือด้วยน้ำผุดแสดงเนียนหลาย
เจ้าหางเจ้ามี
อ้าวขอบใจวันเกิดที่มันโชคดีอวยพร Happy birthday
กลับมาตั้งรักใหม่ที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดป้าน้อย
ใส่แดกกับไฟ
ย้อนหลังวันเกิดเรา
สู้กับไฟไปใช่
กินนะเอาคอยบอกมันจะไปเอากับไฟกับไฟอยู่น้ำ
เออไว้
อัน อันนี้ก็เค้กเนาะอันอันหายเอ้ยเนาะไอ้เนาะย้อนหลังวันที่วันเกิดเพิ่นเด้ที่สิบเก้า สิบเก้าเดือนหกสองพันสิบเอ็ด
ไปเลยเด้อ เอาเอาค่อยๆเอา
อย่างไปก่อนรถ ขอไว้ที่กล้องบุกงามเนาะทุกคน บรรยากาศเงินเนาะ เนาะผู้ใหญ่อยู่อีกหลังหนึ่งเห็นว่านะทุกคน ผู้หญิงเสื้อขาวน่ะแม่นบอกว่าเออไม่
จมเนี่ยนะพูดเลย
เนาะผู้หญิงเสื้อขาวน่ะเนาะคือป้าน้อย ขออภัยที่กล้องบ่โฟกัส ผมสั้นๆนั่นแหละแม่แม่นแหละป้าน้อยเนาะ
อันนั้นพับเนี่ยนะ นะ
เฮ้ยอยากมัวๆไปเลยไปเลย
ยิงไปขายจู
โอ้ยลงกะ สาธุให้คอยก็แล้วกันเด้อครับ
ไปเลยไปเลยทุกคน ไปไปนะ
Happy birthday to you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday,
Happy birthday.
ให้น้อย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. สุขสันต์วันเกิดย้อนหลัง
ก็งามงาม
เปลี่ยนเครื่องไม่ได้อันมือใหม่
เปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยน
มือใหม่ได้นี่
ใจหลายๆขอบใจ
เขาจะได้ยิน
ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
เชิญเต็มที่เด้อ
ทั้งผัวมาให้
ร่ำรวยร่ำรวย
จะได้เขาจะได้ยินคลิป
บริย่างมาเอา
ลืมนะ
มือใหม่ได้เนี่ยมือใหม่ได้มือใหม่วันนี้วันที่วันจันทร์